สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับอยู่ในเกมที่ชื่อว่า Oniro นั่นเองนะครับสำหรับเกมตัวนี้นะครับเป็นเกมผจญภัย Dark Fantasy หรืออะไรแบบนี้นั่นเองท่านผู้ชมครับมาพร้อมกราฟิกที่ถือว่าใช้ได้เลยนะตอนนี้ตัวเกมก็เพิ่งเปิดให้เล่นทั้ง Android และ iOS เดี๋ยวลองไปชมบรรยากาศภาพกราฟิกรูปแบบการเล่นในเกมนี้กันครับโอเคครับผมนะตอนนี้เราอยู่ในบรรยากาศตัวเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองท่านผู้ชมครับสำหรับเกมตัวนี้เนาะ ตัวเอกเราเนี่ยครับเหมือนโดนกักขังอยู่ อะไรประมาณนี้แต่ว่าไอตัวบรรยากาศให้อารมณ์เหมือน Diablo เหมือนกันนะ Diablo อะครับ ตัวเมนูต่างๆก็มีกระเป๋าแผนที่ ไดอารี่ต่างๆนะครับ โอเค เฮ้ยมีอะไรวะ มา โอ้โดนธนูมานะครับ มา คือเราน่าจะหนีนะครับอันนี้น่าจะเป็นทหารยาม เลือกนะมีให้เลือก3อาวุธ อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้ไม้เท้าใช่ไหม <laughs> เป็นนักเวทไปแล้ว คาถานะ เอ้ย โอเคเอาเรื่องอยู่นะ กลายเป็นนักเวทแล้วเราแบบไม่อยากเล่นโจมตีระยะไกลไง โอ้โหชิลจัดเลย ชิลจัดเลยกลายเป็นนักเวทแล้วเฮ้ยแต่ภาพมันดูดีมากเลยท่านผู้ชม เปิดกราฟิกสุดอะนะภาพดูดีใช้ได้อยู่นะ แต่เราเป็นนักเวทไปแล้วนะครับ นี่ครับคือภาพมันให้อารมณ์เหมือน Diablo นะผมไม่รู้ว่าผมคิดไปเองหรือเปล่านะ แต่บรรยากาศมันให้นะ แต่ระบบเกมอาจจะไม่ใช่ใช่ไหม เดี๋ยวก็มี skill นะครับอันนี้รอก่อน รอเล่นก่อน อันนี้ยังอยู่ในถ้ำอยู่ในอะไรสักอย่างหนึ่งแหละ ตามตัวเอกของเรื่องไป มาแล้วนะครับ skill point ability โอ้ my god มีให้อัพเยอะมากนะครับ เอามาใส่
สำหรับผู้เล่นที่ชื่นชอบการเล่นเกมมือถือแนะนำร้านนี้เลย YADA Game Center ถูกและดีและปลอดภัย เปิด 24 ชั่วโมง มีเกมมากมายไม่ว่าจะเป็น Metal Slug Awakening Honkai Impact Tower of Fantasy Arknights Harry Potter Blue Archive และเกมอื่นอีกมากมายได้ที่ YADA Game Center
อยากจะลองฟันแบบกระซวกกระซากมั่งนะ แต่ไอตัว ability อะครับโอ้โห เยอะมาก นะ อัพกันสนุกแหละ โอเคไปต่อครับ ไปกันต่อไปกันต่อ โหธนูธนูว่ะธนูว่ะธนูว่ะ ไปกันต่อไปกันต่อ ชึบชึบ ชึบ ชึบ ชึบโอเค ไปกันต่อ วิ่งมาด้านขวาเลยนะครับตามตัวละครไปนะมันมีแบบ บอกในแผนที่เปิดไม่ได้เปิดได้อยู่นะครับ ดีนะผมไม่ค่อยชอบไอตัว minimap หลายๆเกมที่มันเปิดไม่ได้อะให้หาทางเลยผมไม่ชอบเลยผมขี้เกียจเดาทาง <laughs> ขี้เกียจจำด้วยแหละนะครับ ตัวบอสเป็นซามูไรนะ potion เป็นแบบไอ้นี่นะ เขาเรียกอะไรนะ รอนะครับรอไอ้นี่รอ cooldown นะเฮ้ยดีนะ potion แบบรอ cooldown <laughs> เฮ้ย ability upgrade นะครับไอ้ด้านขวาบนนะครับมี point เนาะมันก็มีให้เลือก3สายนะครับผม แต่ก็มีบอกนะ ซอสX อะไรแบบนี้นะครับ เราล็อกอันนี้แล้วกัน โอเคลากมาใส่ได้ไหม ตัวละครนะครับสามารถทำการอัพได้เนาะ นี่มีคลาสด้วยเฮ้ยระบบเกมน่าสนใจนะ ตัวละครนะครับมีการอัพคลาสด้วยอันนี้มัน Diablo ได้อยู่นะ แล้ว reset ได้นะครับมีคลาสให้อัพเนาะ อันที่เราเลือกมานะครับก็จะมีพวก damage เวทไฟต่างๆเพราะว่าเล่นเวทไง แล้วก็ตัวนี้นะครับอัพแต่ละอันมันบอกไหมว่าอัพอะไร อ๋อนี่ไงมันบอกอยู่นะครับ อัพ luck นะครับ magic อะไรแบบนี้นะครับมันจะเป็นในส่วนของ Unity นะครับอันนี้เลือดเนาะ อันนี้นะครับความเร็ว เกี่ยวกับไอ้ตัวนี้ด้วยนะ เพิ่มไอ้ตัว sprint อะไรเนี่ย เกี่ยวกับไฟด้วยใช่ไหม AGI นะครับ crit damage Strength เพิ่มน้ำหนักรัวๆเลย อ่ะ ลง luck รัวๆแล้วกัน โอเค ไปต่อครับไปกันต่อไปกันต่อเป็นเกมที่น่าสนใจมากเลยท่านผู้ชม มันสนุกนะเนี่ย โจมตีไป โอเค ไปกันต่อครับไปกันต่อ อุ้ยบอสมาครับโอ้ ตีเข้าไหมเนี่ย แล้วทำไมให้เราสู้คนเดียวล่ะ อีกคนเข้ามาไม่ได้ใช่ไหม โอ้ดวงกระซวก ถอยกันถอยกัน โอ้โหดวงกระซวกอ่ะไม่เป็นไร ชิวๆครับโจมตีระยะไกล สบาย โอ้กระซวกเหรอกระซวกเหรอกระซวกเหรอ ได้ item มานะครับชุดมา โอเค ลากมาใส่ เดี๋ยวเปิดประตูให้เพื่อนก่อน หรือว่าจ่ายแค่นี้เอาโอเคจ่ายแค่นี้นะครับ มาด้านขวาเนาะ แล้วก็ออกสู่โลกภายนอกนะครับ เฮ้ย มันเป็นเกมแบบ ผมไปกดลงทะเบียนไว้ตอนไหนก็ไม่รู้นะ มันเด้งขึ้นมาใน store นะ โอ้ย ดูดีเลยอะ แต่ออกก็จะออกจากถ้ำนี้ได้นะ โอเค วิ่งกันต่อจ้า ช่วงแรกไม่ต้องทำอะไรนะ วิ่งอย่างเดียวเลย ก็จะออกจากไอตัวเมืองนี้ได้ โอ้โห เราไม่ต้องสู้ได้ไหม วิ่งอย่างเดียวเลย น่าจะได้แหละผมว่า น่าจะได้แล้ว ติดล็อกหลบล็อกหลบนะ มันไม่น่าจะตามนะ มันน่าจะตามแค่ประมาณหนึ่งอะครับ พอหมดระยะมันก็ไม่ตามเราหรือเปล่า หรือว่ามันตามมาหมดเลยวะ <laughs> ไม่รู้วิ่งไปก่อน วิ่งไปก่อนไม่สู้ละเขียดสู้นะครับ มันก็ไม่ได้มีอะไรแตกต่างจากเดิมอะนะ ทางออกมันก็เป็นทางนี้ถูกแล้วท่านผู้ชม แต่เราต้องวิ่งขึ้นข้างบน มันถึงจะเป็นทางเชื่อมนะ ตอนแรกเราวิ่งผิดทางไง ไปซ้ายแล้วกัน ขวาร้ายซ้ายดีนะครับ หวังว่าซ้ายมันจะดีนะ สรุปมันก็มาจบกันตรงกลาง ไอ้หนูพวกนี้ไม่ต้องสู้ก็ได้นะ วิ่งขึ้นนะครับ ลงข้างล่างนะ โอ้ my god ไปไหนกันนะ ไปไหนกันล่ะ มีพวก skeleton ไล่ตามนะครับ แต่ว่าช่วงนี้ไม่ต้องทำอะไร ผมว่าวิ่งเถอะ มันก็ยังไม่ได้แบบเป็นพิษเป็นภัยอะไรเราขนาดนั้นนะครับ เจอทางละ เนี่ยมันก็ออกได้ปกติ คือเราไม่ต้องสู้ก็ได้นะ ถ้าแบบรีบๆอะนะ เล่นแบบ อันนี้ออกมานอกเมืองแล้วนะครับ มันก็จะมีพวก skeleton นะครับ คล้ายๆกับเกมไอ้ซอมบี้เกมนั้นไอ้ไม่ใช่คล้ายๆกับซีรีส์ซอมบี้ไอ้ Kingdom อะไรแบบนี้นะครับ ทุกคนกลายเป็นซอมบี้กลายเป็น skeleton ไปหมดแล้วนะครับ เหลือแต่เราอะนะ เจอบอสแบบไม่ได้ตั้งใจนะครับ ไม่รอดนะครับแบบนี้ <laughs> เจอบอสแบบไม่ได้ตั้งใจไม่รอดนะผมว่าก็ลองดูกันได้นะครับท่านผู้ชมครับ ระบบก็ยังมีที่น่าสนใจนะครับ ตัวแผนที่ก็เปิดได้นะ เป็นแผนที่ Open World ขนาดใหญ่แบบนี้นะครับ แต่ว่าออกจุดหนึ่งนะครับ มันจะทำการต้องรอ loading สักแป๊บหนึ่งนะครับนะ จริงๆแผนที่ก็ขนาดใหญ่แล้ว แต่ว่ามันไม่ได้เชื่อมต่อกัน Ability ก็มีให้อัพเยอะ ตัว Character ก็สามารถอัพสายได้นะครับ แล้วก็มีพวกประวัติอะไรแบบนี้นะครับนะ เนี่ยประวัติตัวละคร ทำเกมมาโอเคอยู่นะ Diary นะครับ พวก quest พวก main quest หลักๆนะครับ นี่ครับอาวุธในเกมนะ หาได้ด้วยการเติมนะครับ <laughs> ไม่ใช่ละ โอเค ใครสนใจลองดูกันได้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ